สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ เพื่อนๆนักสะสมสมาชิกป้านาถทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านาถได้อัปเดตหน้าร้านนะคะนำเสนอนำเสนอ สินค้าหน้าร้านว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะชมกันนะคะ ค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนตุลา หกสี่ค่ะ วันนี้ป้านาถยังอยู่ที่ ตลาดนัดหน้าโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตค่ะ ให้ชม อ๋อ แล้วพลิกอีกด้านให้ชมนะคะ แบงค์ยี่สิบค่ะ ค่ะ แบงค์ห้าร้อย ค่ะ แบงค์หนึ่งร้อยบาท แบงค์ห้าร้อยพระปราง แบงค์หนึ่งบาท ค่ะ ป้านาถอัปเดตหน้าร้านให้ชมนะคะชมชมหน้าร้านป้านาถนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แผงครุฑ อัลบั้มแบงค์อัลบั้มเบเหรียญ แผงเปล่า เหรียญใส่เมาส์ใส่อัลบั้มค่ะ แผงครุฑแผงสิบบาทแผงห้าบาทนะคะ ให้ชมชัดๆเนาะช้าๆชัดๆ หลวงพ่อรวยก็มีนะคะหลวงพ่อรวยรุ่นอายุวัฒนมงคล แบงค์สิบหกบาท แผงสองบาท เหรียญห้าตังค์สิบสตางค์สองพันห้าร้อย เหรียญครุฑหนึ่งเจ็ด ตาแผ่นดินค่ะ บาทวัดบาทหงส์ค่ะ เหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกวาระต่างๆค่ะ ถวายพระเพลิงนิกเกิล ถวายพระเพลิงเงิน จบเส ต้นไม้จุฬาภรณ์ ยู เอ็น สามรอบ ค่ะ สิบบาทสามหนึ่งมีแล้วนะคะ สิบบาทสามหนึ่ง ห้าบาท สี่หก หนึ่งบาทสองเก้าค่ะ มาแล้วนะคะ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสามศูนย์ค่ะ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสามศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวป้านาให้ชมทีละเหรียญนะคะ ว่าที่ร้านมีเหรียญอะไรบ้างนะคะป้านาจะนำเสนอเฉพาะเหรียญที่มีจำหน่ายในร้านนะคะ เริ่มจาก เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ยี่สิบห้าสตางค์ปีสามศูนย์นะคะ ห้าสิบสตางค์ปีสามสี่ค่ะ ทองเหลืองนะคะ ห้าสิบสตางค์ปีสามสองห้าสามสี่นะคะ หนึ่งบาท หนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าค่ะ หนึ่งบาทสองห้าสองเก้านะคะ ค่ะ เฉพาะเหรียญที่มีในร้านนะคะ หนึ่งบาทสองห้าสองเก้า หนึ่งบาทแล้วไปห้าบาทนะคะ ห้าบาท ห้าบาทสองห้าสี่หกค่ะ ห้าบาทนะคะ สองห้าสี่หกนะคะ อันนี้เหรียญน้องๆยูค่ะ สวยวิ้งค่ะ ค่ะ มีหลายราคานะคะ ราคา พอประมาณ อันนี้ อันนี้ ก็สวยค่ะ เกือบสวย ค่ะ เหรียญผ่านใช้นะคะ ห้าบาทสี่หก ห้าบาทสี่หกก็เออสิบบาท สิบบาทสามหนึ่งค่ะ สิบบาทสองห้าสามหนึ่งแผงเขียวค่ะ สิบบาทสองห้าสามหนึ่งแผงเขียวมีแล้วนะคะ สามหนึ่งแผงเขียวค่ะ สิบบาท แล้วอ่ะมาเหรียญเหรียญหนึ่งบาท เหรียญหนึ่งบาทวาระกันดีกว่านะคะที่ระลึกนะคะ หนึ่งบาท หนึ่งบาทสองพันห้าร้อยค่ะหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เริ่มหายากแล้วนะคะหนึ่งบาทสองพันห้าร้อยต่อไปก็เอ่อหนึ่งบาท หนึ่งบาทเสด็จนิวัต อ่ะป้านาถวางไว้ไหนแล้วเสด็จนิวัตเอามาโปรยข้าว มาโปรยข้าวเลยแล้วกันค่ะหนึ่งบาทโปรยข้าวนะคะเนี่ยค่ะ หนึ่งบาทโปรยข้าว เนี่ยค่ะ มี รอเก้ากับรอสิบ อยู่ด้วยกันนะคะ หนึ่งบาทโปรยข้าวด้านหลังเป็นแม่พระแม่โพธิ์ศพค่ะสวยสวยมากค่ะ อันนี้หนึ่งบาทอันดับหนึ่งเลย ดับเบิลยู เอช โอ จำนวนผลิตคือหนึ่งล้านเหรียญนะคะ หนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะตัวติดอันดับหนึ่งของหนึ่งบาทนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งบาท ดับเบิลยู เอช โอ หนึ่งบาทสามรอบ เหรียญหนึ่งบาทสามรอบนะคะ ป้านาให้ชมเหรียญนะคะ หนึ่งบาท ห้าบาท ห้าบาทสี่หกค่ะ หนึ่งบาทสามรอบสิบบาทครุฑ สวยวิ่งค่ะ สิบบาท ห้าบาทลูกเสือ ค่ะให้ชมเหรียญนะคะ ค่ะ ห้าบาทลูกเสือ สิบบาทลูกเสือ สิบบาทต้นไม้ค่ะ เริ่มหายากแล้วค่ะสิบบาทต้นไม้ ยี่สิบหอสมุด ยี่สิบบาทหอสมุดค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้านาถขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้านาถหน่อยนะคะ ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามป้านาถป้านาถขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเฮงๆนะคะ สุขภาพดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ